สวัสดีค่ะ พวกเรา TSM สองพันยี่สิบสี่
ตาลค่ะ TSM ศูนย์สาม อภัสราหมื่นน้อย
TSM ศูนย์หนึ่ง ลาบีลาบิบากาซีค่ะ
TSM ศูนย์สอง เอิญธนัญญาเตชะวิเศษค่ะ
TSM ศูนย์สี่ ดิวสุภกิจวณิชเจริญพงศ์ค่ะ
TSM ศูนย์ห้า มีนเวนิตาจตุภาเสนค่ะ
สำหรับลุคของตาลนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของชุดเดรสรัดรูปค่ะดำเขียวนะคะ แล้วก็ปากแดงค่ะ ซึ่งจะบอกว่าลุคในวันนั้นนะคะ เปลี่ยนลุคของตาลมากตาก็จะตาเฉียวนะคะอายไลเนอร์แบบฟาดได้ฟาดแม่
ส่วนปันนะคะก็จะเป็นลุคแบบว่าผมเปียกเหมือนกันค่ะ แล้วก็จะมีจะงอยมาสองข้างนะคะ ส่วนตาก็ตาฟ้าเหมือนนกแก้วเลยค่ะ
ของเอิญเป็นชุดสีแดงอยู่แล้วเรามันหมวย แต่ว่ามันเป็นสีแดงแบบลูกไม้เดรสยาวไปเลย
สำหรับของดิวนะคะ ก็คือเปลี่ยนลุคไปอย่างชัดเจน ลุคที่ดิวได้นะคะ เป็นหน้าม้าเปียกแล้วก็เดรสสีม่วงนะคะ แล้วก็ใส่กับถุงน่องลายตะข่ายสีดำ คือมีความเซ็กซี่มาก บวกกับอายไลเนอร์สามเส้นก็คือสับมากค่ะทุกคน
สำหรับของมีนนะคะก็เป็น wet look ทั้งตัวเลยค่ะ ก็คือ wet มาตั้งแต่ผมแล้วชุดก็จะเป็น feel แบบสาวเวียดนามสีขาวค่ะ ด้วยความที่แบบมี smoky eye อะไรเงี้ยเหมือนแบบสาวไทล่าอ่า make me sweat make me water สุด
ความที่จะต้องแบบแต่ละคนว่าจะอยู่จุดไหนตรงไหนใช่ไหมคะ
ส่วนของหนูนะคะ ก็อยู่ริมเลยค่ะ ยืนอย่างนี้เลยค่ะ เพราะว่าข้างๆก็ไม่มีใครเท้าเอวมีหนูเท้าเอวคนเดียว
นั่งอยู่แถวหน้าค่ะ แต่ว่าเป็นแถวหน้าฝั่งซ้ายของรูปอะไรอย่างนี้ เออนั่งบิดสะโพกเป็นแบบนางเงือกอยู่บนกล่อง เป็น mermaid หางแดง
ดิวอยู่หลังเอิญเนาะ แล้วชุดสีม่วงเนี่ยมีดิวได้ใส่คนเดียว บวกกับลุคที่เซ็กซี่สับๆอย่างเงี้ย มีแค่ดิวคนเดียวเท่านั้น เพราะฉะนั้นตำแหน่งในการยืนมันไม่สำคัญค่ะ
มีนความโชคดีก็คือด้วยความที่ background ข้างหลังมันเป็นสีแดงดำแต่มีนได้ชุดสีขาวอ่ามันก็เลยช่วยขับขึ้นมาอีก
ก้าวออกมาเลย
อย่างนี้เลย
คือคอนเซปต์นี้นะคะ ก็คืออยากได้ภาพรวมที่มันเหมือนแบบว่า theater
เป็น theater เหมือนเป็นแบบ
feel แบบชิคาโก้
เออโรงละครเก่า
ละครเก่า
feel feel ชิคาโก้
เป็น feel แบบว่าเป็นหุ่นเนาะ
ค่ะ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราไทยซูเปอร์โมเดลปี สองพันยี่สิบสี่ ทั้ง สามสิบสอง คนด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะเปิด Digital Choice อยู่ค่ะ ก็สามารถไปร่วมโหวตกันได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท Ch7 ดอท คอม สแลช TSM สองศูนย์สองสี่ ค่ะ
ฝากโหวตด้วยนะคะ
ปอรอโหวตได้ทุกชั่วโมงนะแม่